สวัสดีค่ะ อยู่กับเราในช่องพาตูลู
เว้า ความเป็นจริงไปเนาะ
ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
แล้วโต๊ะสำคัญสร้างมันยังยืนอยู่ได้เนาะ คันว่าบางคนเขาเอาเหล็กใหญ่มันก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็มาตรฐานมันกว่า
นี่วันนี้พ่อเรินมาบุกถึงซุ้มน้ำเงินนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรนะคะวันนี้
คนดังครับคนดัง
น้องดาวอยากเป็นไอดอลแบบเห็นพี่แซมเห็น
โอ้อยาก พี่ขวัญพี่ขวัญ
เฮ้ยเห็นพี่ขวัญพี่ขวัญเขาขึ้นรถแบบโอ้สง่ามากแล้วก็เลยอยากได้เหมือน
ใช่
พี่ขวัญครับผม
มันสะดวกเนาะ
มันครับมันสะดวกสบายครับ
เราไม่ต้องมาลุ้นลูกชายจะปิ้นโต๊ะ
จะปิ้นทองไหม
<laughs> จะปิ้นโต๊ะปิ้นท้องไหม
แต่ว่า
โทษนะ
ไอ ของพี่ขวัญนะ
อืม
ใช้ไอ้เหล็กอันเนี้ยหน้าสามแต่หมูดาวใส่เหล็กหน้าสี่
อืม อืม เอ
โอ้
หมูดาวใช้หน้าสี่นะครับ
ไม่ผมเห็นแล้ว
หน้าสี่ขนาดไหนก่อน
นาซีเหรอ
หน้าสี่อ่ะ
หน้าสี่หน้าสี่เออ
โอ้โห
ผมเห็นในตอนตูลูมานะตูลู
เออ
กลางของควันเจ๊กอ่ะเจ๊กพันทุ่งอ่ะ
เห็นของ
ทำไม
เหล็กบางๆเองตูลูยังขึ้นได้5 ตันกว่า
เยอะ แม่นบอก
เออ
ใช่
แต่ว่ามันใช้การใช้งานมันไม่นานไงแต่ว่าตัวนี้มันสุดยอดแล้วนี่
โอ้นานเหมือนกัน แต่นี่เขาใช้เหล็กแบบนี้เลยแต่ว่าเขาประกบกันสอง
แต่ว่าหมูดาวพัฒนาการกว่าครับพี่ขวัญหน้าสามหมูดาวจัดหน้าสี่เพื่ออนาคต
หมูดาวคือตัวเขาจะใหญ่ไปข้างหน้า
เออเขาใหญ่ไปหน้าเขาใหญ่ไปหน้าพี่ขวัญนี่คือจะอยู่ตัวแล้วใช่ไหม
ครับ อยู่ตัวแล้วคือลองขึ้นแล้วไม่มีปัญหา
ผมว่านะที่เล็กผมว่ามันจะเหมือน
เออ
ตูลูเหรอ
ตูลูเออ
น้ำหนักเยอะ
วันหลังต้องพาดาวไปโชว์ตูลูแล้ว
เดี๋ยวมีโอกาสกันครับ FC ก็อยากให้ไปอยู่เดี๋ยว
ก็อยากให้ไปแต่ว่าให้พี่ตูลูฝึกก่อนเนาะมันง่ายกว่า
ให้เวลาก่อนเดี๋ยว ใช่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 
ครับเดี๋ยวจะให้ตัวลูกมานี่ดีกว่า
มีโอกาสมีสักวันแหละจะได้ร่วมงานด้วยกัน
เออสักวันต้องได้เจอกัน
นี่ไอ้ถ้าใช้แผ่นเลสก็แผ่นละ คือ
มีเนียมแล้วมัน
รู้เป็นไอ้ มิเลียมอะไรนะมีเนียมก็ไม่ถูกเนาะ
มีเนียม
พูดไม่ถูกลิ้นมันพันกัน ดาวนี่ลองขึ้นแล้วใช่ไหมนี่
ขึ้นแล้วเจ้าของบ้านเขาไปอยู่
โอ้ วันนั้นเราเปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหม
วันนั้น เปิดไฟไว้อย่างนี้
เปิดท้ายไว้อย่างนี้
ทีแรกผมก็ไม่อยากถ่ายคลิปกลัว FC ว่าบังคับน้องดาวคานอยู่นี่
เออ เหรอ
คานอยู่
กลัวโอ้พี่ขวัญเหมือนกัน
ก็คานขึ้นมือ
มันย่านบ่ทันได้ชิน
มันยานที่แรกนะ
เอาขวัญคือกันมือแรกก็ย่าน
มัน
ช่วงนี้เริ่มก็ยังย่านอยู่
แต่ว่าถ้าเราลดตรงนี้ลงมาเนี่ย
โหลดลงมา
มัน เราไม่ต้องใช้สูงขนาดนี้หรอก คันเราลดลงมาเองนะ
อย่างของหนุ่มเสกนะสูงมันชันเลย
เนี่ยขาเราไม่ต้องใส่สูงมากหรอก
ผมก็วางซะเหรอ
มันจะชัน อันนี้คือของผมเนี่ยเราไม่ได้ลดลงมาต่ำไงเท่าไหร่แต่ถ้าต่ำลงมามันจะพอดีไงเราก็ใส่ไป
ไม่กระบะเรามันสั้นด้วย
กระบะนี่มันสั่นน้ำนี่
กระบะเทิงมันสั้น
มันสำคัญบ่พี่ไปวันหนึ่ง
บอกว่าสำคัญ600 10 โลเจ้าสิสูงกว่า
แม่นบ่เยอะ
แมน
แม้นกระบะนี่มันสิสั้นกว่าหมู่ใด
คิดตัวนี้คือว่าวัดไปว่าเท่ากัน
อันนี้กระบะแตงได้นี่กระบะแตง
กระบะเพิ่นบ่ได้เอาสูงเจ้าเบิ่งกระบะตะพดเบิ่งเอาเจ้าวัดกระบะตะพดเบิ่ง
มัน2 เมตร แต่ดูหุ่นมัน2 เมตร26
เออเห็นไหม
เดี๋ยวมันจะโตมาอีกสักพีได้นี่
ที่นี่ลิฟต์เจ้ามันก็สิยาวกว่าเก่า
นี่มาพีเลย
เออเพราะว่ากระบะนี่มันสิสั้นกว่าหมู่
กระบะนี่มันสั่นเพราะว่าปูมันแต่งไหม
ตัวนี้เขาบ่ต้องเอามันต่ำกว่านี้
แมน
แม่นมันก็ขึ้นไง
ที่แรกผมก็วางสลับผมจะเอาต่ำกว่านี้
แมนไม่ต้องเอาตัวนี้เป็นหลักดอกเอา
แม่น
มันซ้ำกันบ่ได้เพราะว่ากระบะเฮาสั้น
ครับ
มันก็เขาก็เห็นเด็กดีกันอยู่ตัวนั้น 30
นี่มาช่างมาวัดแบบวัดขนาดนะคะ
แต่มันก็ต้องลดลงมาพอดี งามเลย
งามเลย
แมน
อันนี้ก็ลด
เจ้าเบิ่งวัดกระบะตะพดเบิ่งหน่อยมันเป็นสูงกว่าเบิ่ง
วัดเบิ่ง
สูง
เห็นบ่กระบะมันไม่เท่ากันรถอันพ่อเซกับรถพี่ขวัญนี่กระบะ
กระบะจะเตี้ย
จะต่ำเพราะว่าปูแล้วออกแบบมาแบบ
แม่นอยู่ไอ้
คือของเรามันส่วนลายมันจะกลับตัวนะ
สิกลับโตมันสิกลับยากไหม
อันนี้ 2 เมตร 10
นั่น
สูงกว่าอีกนะ
เพิ่ม 10 เส้น
ของเขาสูงกว่าไอ้เล็กล่างนึง
10 เส้น
แสดงว่าเขาต้องจอดตัวนี้บ่พี่
แหมเจ้าบ่าเอ๋เขาเสริมเหล็กตัวนี้
ได้ อ่า
เสริมเล็กแม่น
โอ้ผมเงินแต่ว่าเด็กพี่เนี่ยผมเงินแต่ว่าหมื่นกว่าบาท
ต้องมาดูแล้วก็ออกแบบนะทุกท่าน
นี่
ให้ก็ธรรมดาดิ
ฮะ
ตัวเขาหู
เฉพาะหูในหมื่นกว่าบาท
เป็นยัง
หมื่นกว่าบาทนี่นะ
นะ
เออก็นั่นล่ะเนาะมันบ่ได้ถึกๆเด้อุปกรณ์
นี่
สรุปไปก็บอกดีไปหา60,000คือว่าล่ะ
แต่ละอย่าง สั่งมาแล้วแม่นบ่นี่
สั่งแล้ว
ก็ผมก็ว่ามันก็สิว่าสิมันสิถือกว่านี้ก็บ่อยากรบกวน FC เห็นบ่ล่ะ
เออเออ
ก็สิว่าให้สร้างก็สร้างเฮาเอง
อืม
มานี่ก็ไปซื้ออุปกรณ์มาใส่ปึ๊บมันก็สิ
50,000 กว่าบาท
มันก็สิบ่หลายนะ
นั่น เออ
ทั้งเล็กทั้งอันเซ็ตเลยละ
สัตว์ยังอีพอเว้ย
นะ <laughs>
<laughs> การเก่า
ที่นี่อันนี้คือว่าอันนี้
เอออย่าว่าสะอย่าว่าไปเฮ็ดยำว่าเขาแพงบ่ได้เด้เนาะ
ต่างหากบ่คือจะบอกให้ฟังอันนี้ซื้อมาแล้วบ่นี่
แม่น
ซื้อมาแล้ว
เหลือตัวนี้ได้สินี่
ฮะ ซื้อมาแล้ว
ซื้อเขาซื้อทุกอย่างแล้ว
อันนี้เรียนเรียบร้อยแล้ว
บ่ได้เอาเล็กเอาเล็กธรรมดา
โอ้อะไรธรรมดา
เอาเหล็กเออไม่เป็นไรเราก็เอาทำสติกเกอร์ติด
มาแล้วแม่น
โอ้ยจะไปไอ้น้ำตัวพี่เอ้ย
อืม
อันนี้คือว่าสองแผ่นเนี่ยมัน 5,500ได้นี่
มีเนียม
เลดเออมีเนียมข้างล่างมัน
เนี่ยมีเนียมนี่ 5,500เนี่ยก็
มีเนียมมันสิแพง
เออ
ว่าประมาณนี้แหละนี่เพิ่มมา5,500คันว่าแต่ก่อนนั้น คือว่าคันว่าว่านี้ไปเลยคันว่าไอ้ คือเฮานั่น
ธรรมดา
เอาแบบธรรมดาแบบบ่ได้ใส่มื้อนี้นะบ่ใส่อันตัวนี้นี่บ่ใส่เลสใส่เล็กธรรมดาเขาเอา52,000
เขาเอา 50,000เท่าไหร่ละ
อืม
คือเบ็ดเสร็จเลย
52,000 เบ็ดเสร็จ
คือบ่ได้เอาอาศัยนี่
คือเอาธรรมดา
เอาแบบเล็กธรรมดานี่
อันนี้คือมาเปลี่ยนเรทก็เลยเพิ่มราคาขึ้น
เอาเฮาเปลี่ยนเป็นเลสนี่ก็มันก็ขึ้นราคาขึ้น
อืม
มันบ่ฮอด60,000ดอกมัน50,000กว่าแต่ว่า มันก็เบ็ดเสร็จเลยก็เลยให้ตีไป60,000
อืม
เพราะมันขาดอีกมันจักบาทมันสิฮอดนะ
อืม
อืม
ตัวนี้ก็ใส่ ห่างอยู่70
70ของผมใส่30
30
โอ้30อันมันก็
ยกเป็น30เลย
ยกเลย
ยกบ่ทนเลย
นาซี่โหดเนาะ
เด้อันนี้ประกอบไปแล้วแม่นบ่นี่
หาซี่ผมฮะ
ประกอบไปแล้ว
แล้วตัวนี้
เฮ็ดไปแล้วครับตัวนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วยังแต่
โอ้เฮ็ดไว้แล้ว
ดาวประกอบ
อ๋อ
คือมื้อนี้คือประกอบเลย
เฮ็ดอยู่ไสสร้างเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสอยู่นี่บ่
เฮ็ดที่นี่ครับ
เฮ็ดอยู่นี่เลยอ๋อเดี๋ยวเราจะได้ชมโฉมใหม่ รถของ
อะไรของเขา
หมูดาวนะคะหมูดาว
แต่ว่าเฮ็ด
เนี่ยไปไหนมาไหนที่นี่ยามมาขนของขึ้นก็ง่าย
แม่นครับเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดเกินตัวโพดหมูดาวก็เกิดไปว่านนี่ แต่ว่าพี่ขวัญนี่ตีก็ใส่เล็กแค่เล็กดาสามหมูดาวใส่เล็กดาสี่เนาะ
เออเอาเป็นหยังคนเฮ็ดหลังมันก็ได้มัน
นะ
มันมีมอง
มีข้อ มันมีตัวอย่างให้ดูไง
มันมีตัวอย่าง
ครับมันมี
อืม
นะ
ตัวอย่าง
มันมีตัวอย่าง
เพราะมันมีตัวอย่าง
ทีแรกผมก็คิดว่าเราไปจ้างช่างตัวเองมันก็จะลดปริมาณก็ไม่ได้รบกวน
อืม
FC มากเกินไปแต่ที่ไหนได้ที
อืม
ของเขาแค่นี้
มันกับ
บ่รบกวน FC อันนี้บ่ได้รบกวน
อืม
FC รบกวนไพ่สอนนี่แหล้ว
มัน
อันนี้รบกวนไพศาลโดยตรงเลย
เจ้โอ้ดีแล้วละท่าน
อืม
อันนี้เฮ็ดเองหมดนี่
แต่ก็เฮ็ดจะได้เนาะอันเพื่อความสร้างเฮาเนาะ
เดียว ครับ ครับแม่นครับที่แรกก็ว่าแต่มันได้น้อยได้หลายก็บ่เป็นหยังก็ค่อยเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากัน
บ่เออนั่นล่ะอืมแม่น แต่ว่ามันลงก็ง่ายแต่แรกๆเพิ่นก็
ไอ้เสมอเนี่ยเขาแล่นลงแล้ว
ยังเกรงโตอยู่
ฮะ
แล่นขึ้นแล่นลงแล้ว
<laughs> เออซุมื้อขึ้นนี่ไวกว่าเก่าแล้ว
แต่ก็เลยก็เราโอ้แต่ว่าเขาบอกเขาเดี๋ยว
โอ้
14
ของหมู่เขานั่นหลักแสนนี่โอ้
14
แม่นครับแม่น
โห
ไปถามเขาแล้ว14
ครับ แต่ว่าจะมันซ้ำนี่ก็สุดยอดเลยพี่มันจะปเกินหลาย
แม่นโอ้ก็คิดเบิ่งของอาแจ็คมันอันนั้นแต่ยัง
เกิน
ควา
ขึ้นลงขึ้นลงเลย
โพด
เจ๊กมันควาเจ๊กกันเบ็ดเซ็ตนั่น ก็ว่า40,000หรือ50,000ควาเจ๊กบรรทุก
30,000 40,000
มัน
30,000
นี่ล่ะ
จะแพงน้ำดำเท่านั้นแหละถ้ามัน
แม่นแม่น
เอาดำอยู่ทางผ่านนี่ราคาถูกก็มี
อืม
ของมือสองแต่ว่ามันบ่ชัวร์ที่มันว่าเอาของใหม่ได้เอาของใหม่แล้วมันบ่ได้จูจี
อืม แม่นแม่น
อันนี้ก็
เอาตัวไต่นี่ว่าจะได้
เด้มันมีอยู่เขาออก
ยืนออกมาบ่
เออเขาทำไปสั่นละ
ใส่ บ่คล้ายกัน
นี่
ปั้ม
มา สาวเอ้ยไปตามเด็กปรารถนาเด็กไป
โอ้อันนี้ปั๊มปั๊ม
โอ้อันนี้บ่ได้ดอก
โอ้อันนั้นครอบซื่อ
ครบซื้อต้น
เอ้
ๆบ่แม่นของแท้เด้นั่นต้องเบิ่ง
โอ้สำเนียงกันรู้รอแล้ว
ใส่น็อตไว้ไว้
ไอ้ว่าใส่น็อตเลยนี่ดัดแปลงใส่น็อตเลยเจาะใส่น็อตเลย
อันนี้ปั๊มก็อยู่ด้านล่างนะคะ
ก็เป็นดอกหมูดาวกำลังคืบนึงแต่ว่าพี่ขวัญมันก็ไปขายคืบแล้ว
โอ้ยขังอย่าว่าวข้างหน้านั่นฝนตกมาอันแก้ว
เขากำลัง ไป
หัว
ห้องน้ำไว้ตัว
23 เส้นเป็นก็หลุดลงมา3 เส้น
มันจะได้ซื้อไหมแบบพี่
ใช่
มื้อนั้นปู่เราไปเห็นรถอยู่
เอาก็ ไปรู้ไปอีกเด้หากินน้ำกันไปขึ้นแหงานไปจะขึ้นเลย
บ่มื้อนั้นเพิ่นไปเห็นรถใหม่เพิ่นโทรมาบอกลูกชายเพิ่น เอาซื้อบ่นายเพิ่นว่าเท่าใดนะ
ซีรีเก็ตเจ
27เนาะ
เออ
12 โลคนว่าคนกินเลยสองตัวได้
12 ล้อเพิ่นว่าหูยเกียร์ออโต้
เอ
นิ่มแฮงเพิ่นว่า
อ
ได้ยินเด้
อันทางนี้เพิ่นว่าเอาเงินมาแต่ไสพอ
แต่ว่าพ่อออกซื้อให้กะสิผ่อนพออยู่เอาว่าสิ
เออสิเอาอยู่
บอยอีหลีแล้วแต่พอจะรู้ขึ้นน้ำนี่แล้วเลยแล้วจบ ไม่ได้หรอก จะได้กันไปขึ้นน้ำกันตัว
โอ้ขึ้นนำกันบ่ได้ดอก
นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่สิ
ต้องขึ้นคนละคันขึ้นนำกันบ่ได้ดอก
คือไอ้ที่เราก็รีไป บ่ได้เน้นออกสองนะ
เน้นออกสองบ่ได้ดอก
ออกเดียว ออกสองบ่ได้ให้ขี้ข้านไอ้ หามะ
ธรรมดาแล้ว
รามะเขามันก็แค่นี้ครับเราบ่ได้มะบ่มันก็ยากคือกันเด้
มันก็เป็นของของเพิ่นเนาะ
แหม่เฮาสิเอาใจเขายากอยู่
ว่าเป็นของเขาเนาะ
มันเป็นของเพิ่นของเฮา
เวลาเขาไปแยกกันนี่เพิ่นไปแล้วไปย่อยไปยังมานี่อู้
นี่ แหละ FC บอกผมว่าคือประจานลูกน้องโอ้ยข่อยเมื่อยกายดีกว่าเมื่อยใจอ่ะ
แหม่
นะ เฮ็ดสู่เจ้าของไป
นี่อันนี้กำลังสั่งอันนี้อยู่ สั่งสติกเกอร์
แต่ว่าเห็นเขาอ่าน
กำลังออกแบบให้เขาติดแผ่นหลังแม่นบ่เอารูปเอาหยังเอาหยัง
เถื่อ โทรหาเขาเขาก็บ่รับสาย
บ่
เออ แต่เพิ่นสิเห็นหรือบ่เห็นบุ
ร้านสติกเกอร์นะ นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะได้เวลาวิ่งงานต่อไปรถหมู่บ้านช้างก็จะ มีแบบนี้นะคะส่วนมากเลยนะคะ
โอ้มันก็ทำ
เออ
เราไปยังคิดยังมากมายแล้ว
ตอนนี้เขาจะค่อยตัวคำนี้เขาจะค่อยฟังเล็กหนาสาม
นะเออหน้าสาม
รู้แต่เล็กหนาสี่ไปเลยดอกยีแตกเลย
เอาเหล็กแบบนี้อันนี้มันสิแข็งกว่ามันบ่ เหล็กหมอนี่
เล็กล่าง
เหล็กล่างเออมันสิแข็ง
ไอ้กลางกล้องด้วย
บอกของผมน่ะมันใส่อัน
ไอ้คือว่าเล็กล่างว่าบอก
เล็กหนาซี่น่ะว่าง
แม่น
มันใหญ่น่ะมันหนาสำหรับหมูดาวสำนี่ก็พอแล้ว
ของเจ้า ของเจ้าเล็กล่างบ่
ล่างคือกัน
เล็กล่างนาซี
หน้าสี่
หนาซี่เฮาบ่ฮู้ด
อืม
มินิ มินหาอีกตั้งเอ้ยมินโสหกมินอีกต่างหากนะ
ปูน6 มิล
บัดนี้ เจ้า
อันนี้ฮะ
สร้างก็ปิดไว้เห็นบ่
อืมอืม
เฮาเขาบ่เขาไปมึงบ่ได้เฮาบ่ฮู้ว่าเขาใส่เหล็กหยังนี่
อืม
ก็เบิ่งไปข้างนอก
ฮู้อยู่ว่าเหล็กล่างแต่ว่าหนาใดเท่านั้นน่ะ
เบิ่งไปข้างนอกก็ฮู้แล้วเนาะ
นั่นแหละมันบ่เห็นนี่แล้ว มันปิดได้บ่นี่ เพราะกันปิดไป ปิดไปก็เคยเห็นอยู่ สังเกตครับจ้ะเอาขอบคุณหลายๆตอนแรก
ครับผมครับผม
ค่ะ
ขอบคุณหลาย
เออคือสิแล้วก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ
แล้วก่อนงานสร้างอยู่เนาะ
แล้วอยู่แล้วมื้อนี้ล่ะ
เออแล้วมื้อนี้โอ้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวสิไปส้มน้ำ
ครับผม
เดี๋ยววันหลังเราจะไปชมนะครับ
พี่ขวัญพี่พ่อลุงเสกไปขึ้นว่าบน
เออ
ตาเนี่ย ว่าแบบโอ้
ได้ได้เดี๋ยวสิพาไปพี่ขวัญไปขึ้นเนี่ยเพราะว่าพี่ขวัญมาโอ้หมูดาวมาขึ้นของพี่ขวัญละ พี่ขวัญต้องได้ไปขึ้นของหมูดาวบ้างนะครับ
ว่าไอ้
นี่ยกมาได้
ยกได้อยู่
เปลี่ยนไซส์
อันนี้มันแค่สำหรับขึ้นลงขึ้นลง ก่อนปิดทำการเรียบร้อยเดี๋ยวอนาคตก็จะได้เห็นรูปพี่ขวัญรูปพ่อเสก
มันลงแห้ง
นี่ค่ะ
เอาไปเอาสลิง
<laughs>
มันนัก
อย่างเงี้ย
ไปลง
เพราะว่าของหมูดาวนี่เหล็ก
อะไรตัวเวลาเขาดึงมาเข้ากันอีกคนนึงก็ดึงลง
เด็กก็บันไดเนาะ
สร้างบอกว่าจะได้รู้ว่า
<laughs> เออ
กันเฮ็ดดีๆเด้อว่ากันลงทะลงบุ๊บเลยว่าซั่นลงไปไกลเด้อว่าซั่น
เอออันนี้เพิ่นอยู่ที่เพิ่นตั้งไว้แต่เนาะ
เอออยู่เขาตั้งกันนั่นด้วย
เขาตั้งไว้
ฮะ
เขาตั้งไอ้มวยไอ้
นำตัว เขาตั้งอย่าให้มันลงแห้งไหม
เออ คือว่าเขากดเร่งกดเร็วก็ได้
โอ
อยู่ที่เขาตั้งไง
้ ปั๊ม
ตัวปั๊มไฮดรอลิกมัน
ต้องตั้งปั๊มไว้ไม่ให้มันลงแรง
ของเขาไอ้ลงเร็วก็ได้บางเทื่อคือว่าคนบ่ฮู้บ่เข้าใจไปถึงกดปั๊บพึ่มลงแห้งเลยที่
อันตราย
บีบลงแห้งเลยนะ
อะ คลิปนี้ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ อนาคตเดี๋ยวเราจะไปลองรถหมูดาว
แล้ว เอ้ย
<laughs> เนี่ยมันเสียงนี่แหละนี่มันเสียงกระพืมนั่นแหละ
ไอ้รุดหมดแล้ว
ฮะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ครับ